ผีหลอกเก่งอย่างนี้ เออเออมาที่นี่ไม่เคยกลับสวยกลิ่นตีนแรงมาก เจอกันค่ะยิง ฮัลโหล เป็นการถ่าย vlog ที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติแล้วอะเวลาเจมถ่าย vlog อะมันก็จะเป็น vlog ไปทำงาน vlog นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่เราคิดถึงบรรยากาศนี้มาก มันคือ vlog ไปเที่ยวเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะบินกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า gate ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังรอเพื่อนสาวยายใบเฟิร์น พัสกรซึ่งเดี๋ยวพอเราไปถึงเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะไปเข้าโรงแรมก่อน แล้วเราก็จะนั่นนู่นนี่วันนี้เอาเป็นว่ามันคือการไปเที่ยวเชียงใหม่กับเพื่อนสาว ฉันจะพาไปท่าช้างด้วย ยังไงรอดูนะจ๊ะความสนุกสนานของคลิปนี้บอกได้เลยว่าโจ๊ะโจ๊ะพรึมพรึมแน่นอนนะเพราะฉะนั้นไปกันเลยอุ้ยวันนี้เป็นน้องผู้ชายปริศนาด้วยน้องแทนเป็นลูกศิษย์ที่เมื่อก่อนเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์กันแต่ตอนนี้เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเดี๋ยวจะพามันไปเที่ยวด้วยเดี๋ยวมาดูความรั่วของมันกันว่าจะเป็นยังไงและเพื่อนมาถึงแล้ว ว้าว และนี่คือทางไปเชียงใหม่นะ วันนี้จะพาเพื่อนไปท่าช้างก่อนเลยอันดับแรก
ไม่เคยไปท่าช้างที่เชียงใหม่เลย
แล้วบอกเลยนะโรงแรมที่กูจองให้มึงนะโรงแรมนี้นะ
เล็กเท่านิ้วโป้งเองเหรอ
ผีหลอกเก่งอย่างนี้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอเชียงใหม่นะจ๊ะเนี่ยฮะ
อะไรอันนี้คืออะไร
เจ้าของช่องพูดอยู่เนี่ย
อ๋อ
เออทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอเชียงใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงว่ากันนะบ๊ายบาย และเราก็ถึงเชียงใหม่เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะบึ่งตรงไปยังโรงแรมก่อนนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกันว่าเราจะไปไหนกันบ้างเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยก็คือเหมือนบ้านดิฉันเลยนะเพราะฉะนั้นมารอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันคลิปนี้ ท่าช้างนะจ๊ะถ่ายเองด้วยนักเลงพอเป็นไงและตอนนี้นะเรากำลังเช่ารถอยู่เราได้รถคันไหนนะ
เราได้รถคันนี้ Compact Crossover Over
โคตรโคตร girl เลยอะ โคตร girl เลยอะ
เออ เรามันจะได้สบายๆไงเผื่อเดินเผื่อแบบกลางแบบออกไปซื้อของเซเว่นเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ อเย้ในที่สุดเราก็ได้รถแล้วค่ะ
โอ้ไกลมากเลยอ่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปห้วยกบแก๊บกัน
ไม่กูกลับมาแล้วก็แก๊กเรากำลังจะไปโรงแรมที่ชื่อว่าอเวเชียงใหม่ท่าแพนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมเดี๋ยวมารอดูกันว่าโรงแรมเราจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะแล้วเราก็มาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งดิฉันก็เปลี่ยนชุดแล้วพร้อมที่จะออกไปเริงร่านะคะนี่ก็คืออเวเชียงใหม่ท่าแพรีสอร์ทนั่นเองเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูว่าด้านในเป็นยังไงมาเราจะเปิดวาร์ปสถานที่ต่างๆที่เรามาพักกันแบบเยอะแยะมากมาย เออ อุ้ยและนี่คือสถานอันโอโถงที่เราจะมาพักในค่ำคืนนี้และค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะจ๊ะมาเลยค่ะใครก็มาฝั่งนี้ค่ะจะได้เห็นความอลังการที่บอกได้เลยว่าใครหลายๆคนที่ตามรอยเจมาเนี่ยจะต้องมาพักที่นี่นะส่วนห้องของเรานะเดี๋ยวเราจะให้คุณแทนพาไปดูนะจ๊ะนี่เรามีไกด์ด้วยวันนี้นี่บอกเลยนะห้องนี้คือห้องใหญ่นะคะเข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะเจอกับ facility ต่างๆที่เป็นบริเวณของโซนรับแขกนะคะแล้วก็เป็นโซนที่เป็นเอาไว้จิบน้ำชงน้ำชา บอกได้เลยว่าถ้วยชามเครื่องเอยอะไรเอยนะดีไปหมดเลยที่สำคัญกว่านั้นคือเตียงใหญ่มากและนี่คือห้องน้ำค่ะกว้างมากค่ะทุกคนห้องน้ำภายในคือแบบอลังการงานสร้างเวอร์ happy ละที่หลับที่นอนดีขนาดนี้ happy เวอร์เอ้แล้วเราก็ warp มาอยู่ที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งวันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวก็คือน้องชะปุยลูกสาวดิฉันเองนะแล้วก็น้องปายก็ลูกสาวดิฉันเองเหมือนกันนะฮะแล้ววันนี้เรามากินอะไรกันจ้าทุกคนนี่เลยนะฮะเป็นร้านข้าวซอยนะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ มาชิมกันสิว่าข้าวซอยระดับมิชลินสตาร์จะเป็นยังไง อร่อยนะข้าวซอยอร่อยมากดูแคบหมูทริปเชียงใหม่ค่ะ อร่อยมากเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปขึ้นหน้าเลยพร้อมจะไปท่าช้างขอแบบใช้ชีวิตก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้ตอนเย็นไม่เมาให้มันรู้ไป เจอกันค่ะยิงเย้ และถึงเวลาแล้วที่เราจะไปท่าช้าง ฉันบอกเลยฉันตื่นเต้นมากการไปท่าช้างเพราะนี่คือการไปท่าช้างครั้งแรกในชีวิตของฉันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ว้าผู้ชายกี่คนนี่วันนี้เรามีสมาชิกไปด้วยนะน้องสาวดิฉันนะข้าวแตน
สวัสดีค่ะ Miss you ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ไปเปิดโลกท่าช้างกันนะคะว่า
เอ อ
จะได้วาผู้ชายหล่อๆจากเชียงใหม่กลับไปกรุงเทพกี่คน
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวไปเจอท่าช้างค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงท่าช้างแล้ว Oh my god นี่คือคำว่าท่าช้างในตำนานที่หลายคนกล่าวขานกันว่ามาที่นี่ไม่เคยกลับสวยมารอดูกันว่าฉันจะเป็นยังไงมันจะจึ้งแค่ไหนรอดูเลย
Okay, are you ready? Well, let me just tell you what you're doing. Let's go. Ah, uh, look at that, get it just like that.
ไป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 เราเข้าข้างในดีกว่านี่เป็นการมาท่าช้างครั้งแรกในชีวิตที่บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจมากแล้วฉันเพิ่งรู้ว่าคำว่าท่าช้างอ่ะมันคือไม่ได้เป็นแค่ร้านเดียวใช่ไหมเขาแต่แต่มันคือเป็นเวิร์กใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น
ซึ่งก็จะมีโซนนั่นโซนนู่นโซนนั่งชิลโซนผับ
มีโซนนั่งชิล มีโซน แล้วก็โซนดนตรีสด บอกไปสิว่าไม่ได้สปอนนะ
แผนกล้อง ไม่ได้สปอนนะอีดอกใครจะบอกว่าท่าช้างจ้างกู
ไม่ได้สปอน แต่นี่พูดอ่ะ คือเป็น feel แบบดารา
วันนี้นะฉันบอกเลยต้องได้คู่แต่เป็นผู้เลยผู้เพื่อนตุ๊ดอีดอก
นี่สูบบุหรี่หน่อย
คำว่าแสงสว่างนี่คือชื่อเมนูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างนะ
มีแสงสว่าง
หนึ่ง
ช้างใจร้ายช้างใจด
หนึ่ง หนึ่ง
ีแล้วอะไรช้างร้องไห้ป่ะมี
หนึ่ง
แล้วถ้าอยู่ถ้า
อีกนะแต่ถ้าจำไม่ผิด
สั่งมาอย่างละหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูกินคนเดียว
อยู่ถึงก็จะเป็นแสงสุดท้าย
โอ้ ฟังไว้นะคะท่านผู้ชม เราจะมาดูผลลัพธ์กัน
ไปไปไปเริ่มเริ่มเริ่ม
ไปค่ะ
Look at that, get it just like that.
เราเข้ามาถึงปุ๊บสิ่งแรกเลยนะ กลิ่นตีนแรงมากกลิ่นตีนแรงมาก แสงสว่างหนึ่งช้างใจร้ายหนึ่งแสงระวีหนึ่ง ไหนอะผู้ชายอะผู้ชายอยู่ไหนแต่เอาตรงปะบรรยากาศมันอะเลิศ ผู้ชายไม่อยู่อ่ะก็แจกเงินน้องตัวเองมันเลิศสุดแล้ว แสงสว่างให้เพื่อนหนึ่งแก้ว เออเอาดิเอาดิ หนึ่งสองสาม น้องบอย
ดูคนเก่งนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่าเล่นกับท่าช้างอีสัตว์มันต้องไปท้ามันต้องไปเล่นกับมันหมดสภาพอย่ามาเล่นกับท่าช้างร้อนๆหมีกลัวนะทุกคนนะมันไม่ได้จริงอ่ะมันเมาแบบโอ้ยเมื่อคืนรวมๆแล้วเท่าไหร่นะจิน
สามหมื่น
สามหมื่นบาท ต้องบอกเลยนะว่าเป็นการเมาที่สุดแม่งก็คืออ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าแล้วก็คลิปนี้สำหรับทริปเชียงใหม่ First Vlog เป็น Vlog เชียงใหม่คลิปที่หนึ่งก็ได้จบไปแล้วกับท่าช้างครั้งแรกในชีวิตตายมาก ใช่ไหมแทน ในโพหน้ามาที่ นี่สุดหล่อครับ
โจ๊กติดฟันปะไม่มีเนาะ
ยังไม่ได้แดกอีดอก
ไปโจ๊กเซ็ตผมครับ
อ๋อโอเคโอเค
สมเพช
อ่ะนั่นแหละ Vlog หนึ่งเชียงใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญที่สุดกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้ะ